ครับสำหรับการปฏิบัติงานของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับปัจจุบันก็เชื่อว่าได้รับความเชื่อมั่นและเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับเพราะว่าก็เนื่องมาจากข้าราชการตำรวจทุกนายนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะครับและคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตามค่านิยมองค์กรคือมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนในโอกาสนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้าราชการตำรวจทุกนายที่ได้ทุ่มเทกำลังใจในการทำงานขอให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้ทุ่มเทกำลังใจกำลังกายกำลังใจในการทำงานทุกคนได้ทำหน้าที่ดูแลประชาชนนะครับในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างสมบูรณ์
เออผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์เรืองเผ่าพันธ์ครับ ผลงานล่าสุดแข่งขันเทควันโด International Championship ปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุ เก้า ขวบครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองครับ
รางวัลเรียนดีค่ะ ก็ภูมิใจที่สมาคมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางมอบทุนให้เพื่อเป็นเป็นทุนการศึกษาให้ลูกต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณที่มอบทุนให้เป็นกำลังใจในการศึกษาต่อค่ะ แล้วก็อยากอวยพรให้ ทำงานได้อย่างราบรื่นและเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปค่ะ
ด้านฝ่ายอำนวยการดีเด่นค่ะ ก็ภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ว่าให้รางวัลนะคะ เพื่อพัฒนาหน่วยงานต่อไปค่ะ อยากให้ตำรวจสอบสวนกลางนะคะ เป็นหน่วยงานที่เข้มแข็งต่อไปค่ะ
อ่าเป็นรางวัลด้านป้องกันปราบปรามและสืบสวนดีเด่นครับก็ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจครับแต่ว่ารางวัลนี้ที่ได้นะครับก็คืองานของบชก.ส่วนใหญ่อะครับตำรวจสอบสวนกลางส่วนใหญ่เป็นงานที่แบบระดับสเกลใหญ่อะครับจะต้องคือไม่สามารถทำคนเดียวได้ครับก็คือผมเหมือนผมเป็นตัวแทนของทีมงานที่ขึ้นมารับรางวัลนี้มากกว่าครับผม ก็ขอให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ทำหน้าที่เป็นที่พึ่งของประชาชน แบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็พัฒนา หน่วยงานองค์กรเรื่อยๆครับผมก็ในนามตัวแทนของ ตำรวจสอบสวนกลางก็ขอสัญญาว่าจะ ทำหน้าที่นะครับ รับใช้ประชาชนให้เต็มที่สุดความสามารถนะครับดังสโลแกนว่า มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนครับ
วันเป็นพนักงานสอบสวนดีเด่นนะครับของกอง กองกับสองกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับรวมทั้งประกอบกับฝ่ายสืบสวนของกองสองบกบทต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ให้รับ ได้ได้รับโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณครับบางทีมันก็พูดไม่ออกเนาะมัน <laughs> มันก็ดีใจฮะที่ได้รับรางวัลนี้ครับขอบคุณครับ
ก็เป็น ครั้งแรกที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาในตึกของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคือต้องบอกว่า คือบิ๊กก้องท่านโอ้โหดูแล บรรดาตำรวจในสอบสวนกลางได้แบบดีมากๆผมเห็นสถานที่ต่างๆแล้ว รู้สึกว่าคือถ้าตำรวจ มีความสุขก็แน่นอนว่างานของตำรวจหนักอยู่แล้วนะฮะเขาก็จะมีกำลังใจแล้วก็มีแรงกายด้วยนะฮะในการที่จะออกไปทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็มาวันนี้รู้สึกว่า กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งมีหลายหน่วยงานมากนะฮะในในสอบสวนกลางเนี่ยผมว่าเป็นเป็นหน่วยงานตำรวจที่เห็นแล้ว เออมีความสุขแทนตำรวจนะที่ได้ทำงานที่นี่แล้วก็ดีใจแทนตำรวจที่จะได้ออกไปทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมีพลังด้วยครับก็แปดสิบสามปีนี่เป็นเวลาที่ไม่น้อยนะฮะถ้าเป็นอายุคนคนหนึ่งก็โอ้โหเกือบจะหนึ่งร้อยปีแล้วซึ่งถ้าจะมีองค์กรหรือว่า หน่วยงานหรือสถาบัน อย่างใดอย่างหนึ่งที่จะอยู่จนมาเกือบหนึ่งร้อยปีแบบนี้แปดสิบสามปีเนี่ยนั่นหมายความว่าองค์กรนั้นจะต้องจะต้องมีพลังมากๆในการขับเคลื่อนองค์กรนะฮะต้องมีผู้นำองค์กรที่เข้มแข็งจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันก็คือท่านจิรภพ ภูริเดชนะหรือว่าท่านบิ๊กก้องนะครับผมเชื่อว่าสอบสวนกลางเป็นองค์กรที่จะ สร้างเรื่องราวดีๆแล้วก็นำความสุขมาให้กับประชาชนในสังคมได้อย่างแน่นอนครับก็ขอให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็เข้มแข็งแบบนี้ตลอดไปเลยครับ
ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้ทำงานจนเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนตรงนี้เองเนี่ยนะฮะสำนักข่าวท็อปนิวส์นะครับผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้เองเนี่ยสื่อนะฮะมีการทำงานที่ใกล้ชิดกับทางตำรวจเนี่ยมากนะครับ เราก็ต้องบอกว่าทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและก็ เจ้าที่ตำรวจอื่นๆอีกหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เป็นที่พึ่งที่หวังนะครับแล้วก็ขอให้ โอกาสในการครบรอบเนี่ยนะฮะ แปดสิบสาม ปีวันคล้ายวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะครับทางสำนักข่าวท็อปนิวนะฮะตลอดจนผู้ชมรายการท็อปนิวส์นะครับแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับก็มีกำลังใจให้ฝากกำลังใจมาให้นะครับแล้วก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะฮะได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ค่ะก็ ยินดีจริงๆก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจมากนะคะก็ที่ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางให้เกียรติให้เกียรติบริษัท Flash Express นะคะก็จริงๆเราก็เป็นหนึ่งในเอกภาคเอกชนที่คอยสนับสนุนงานของภาครัฐด้วยนะคะก็รู้สึกยินดีค่ะก็สำหรับกองบัญชาการสอบสวนกลางนะคะหรือว่า CIB เนี่ยก็เห็นผลงานของ CIB มาตลอดที่คอยช่วยเหลือประชาชนนะคะแล้วก็มีหลายๆหน่วยนะคะที่ลงไปกวาดล้างผู้กระทำความผิดนะคะก็ขอให้ทางบสกเนี่ยยังคงเมนเทนผลงานต่อไปนะคะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนต่อไปแล้วก็ขอให้บสกอยู่คู่คนไทยไปถึงร้อยปีเลยค่ะ